พ่อผมขับรถบรรทุกสีแดง พ่อตื่นแต่เช้าไปส่งของมากมายทุกวัน แต่จริงๆแล้วพ่อไม่ได้ไปส่งของอย่างเดียวนะ พ่อยังขับรถออกไปช่วยชาวบ้านดูแลรักษาแหล่งน้ำ และบางวันพ่อก็ขับรถไปที่สนามฟุตบอล เอาลูกบอลไปให้พวกพี่ๆใช้ซ้อมกัน แต่สิ่งที่พ่อชอบมากที่สุดคือการได้เอาของเจ๋งๆไปส่งให้กับทุกคน พ่อผมไม่ได้ขับรถบรรทุกสีแดงเท่านั้น แต่พ่อ ยังขับส่งความสุขให้กับทุกคนด้วย